ทำความรู้จัก Vtuber ถามแล้วต้องตอบ
เย้
งั้นเริ่มเลยนะคะห้า
ห้ามบังคับตอบเหรอ
สี่ สาม สอง ชื่ออะไรคะ
LittleG
มีชื่อเล่นเปล่า
ลิหรือจีก็ได้อะ
เป็น Vtuber แบบไหนกันนะ
เป็น V หาเป็น V เหรอเอาเป็น V ก็ได้
วันเกิดล่ะ
ยี่สิบห้าพฤษภา
กี่ขวบแล้ว
นักศึกษาตลอดไป
เพศอะไร
เพจทีวีจุ
สูงแค่ไหน
ร้อยสี่สิบแปดเมตร
พูดภาษาอะไรได้บ้าง
ใช่กัวเหริน
จุดเด่นล่ะคะ
กระดาษบนหัวเนี่ย
ลองแสดงความสามารถให้ดูได้ไหมคะ
จะคำรามแล้วนะอืมยาน่ากลัวละสิ
ไลฟ์ที่ไหน
YouTube
ทักทายพูดอะไร
ตาเอ๋ดีจ้า
ตอนจากลาล่ะคะ
จี จี นะ
อิโมจิมีไหม
ไม่ใช่ส้มก็แล้ว กัน
live tag ล่ะ
LittleG Live
fan art tag
LittleG เอฟ เอ
fan name ล่ะคะ
จีเกอร์
สีที่ชอบ
สีเหลืองส้ม
งานอดิเรก
เล่นเกม
เก่งอะไร
อดนอนเก่งมาก
ทีนี้ก็ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ ใครจะไปพูดกันเล่าชะ
อาหารที่ชอบ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เครื่องดื่มที่ชอบ
เหล้าบวย เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวพูดผิดฮะฮะ
มังงะที่ชอบ อนิเมะที่ชอบ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เกมที่ชอบ
ฮอโยเวิร์ส
เพลงที่ชอบ
เยอะเลยอ่ะ
มีอะไรไม่ชอบปะ
เสียงกระซิบใกล้หู
ไอดอลคือใคร
พี่เอก
ความฝันของเธอ
นักวาดที่มีชื่อเสียง
กำลังจะหมดเวลาแล้วฝากเนื้อฝากตัวกันหน่อย
ผม LittleG นักศึกษาไส้แห้ง เป็นนักวาดฟรีแลนซ์ทางงานศิลปะครับทุกคนแต่เออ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 แต่คือไรนะ ตอนสุดท้ายพูดอะไรอ่ะ